สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียน เจ็ด มิติของคำว่ารักนะคะคำว่ารักภาษาสวีเดน เริ่มต้นจากคำว่า älskar älskar พูดตามได้นะคะ พูดตาม älskar älskar เป็นคำกริยา แปลว่ารักนะคะ แปลว่ารัก ต่อไปคำต่อไปนะคะ เราตัดไอ้สามตัวสุดท้ายในคำนี้ออก แล้วก็เติม l แล้วก็ eng นะคะ กลายกลายเป็น älskling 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 แปลว่าที่รัก ต่อไปเปลี่ยนค่ะ ยังคงคำเดิมไว้นะคะ älsk แล้วบวกกับคำว่า värd värd älskvärd älskvärd แปลว่าที่มีคุณค่า ควรแก่การรักนะคะสองคำต่อไปนี้รู้ไว้แต่โปรดภาวนาว่าอย่าได้ใช้นะคะสองคำนี้ได้แก่คำว่า älskare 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 แปลว่าชายชู้นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงหญิงชู้คือ älskarinna älskarinna นะคะ ต่อไปเป็นวลีให้มานะคะคำว่า älskar varandra älskar varandra älskar varandra แปลว่ารักกันและกันนะคะ เช่น vi älskar varandra vi älskar varandra พวกเรารักกันนะคะ ให้อ่า vi älskar varandra vi älskar varandra นะคะ พวกเรารักกัน โอเคนะ vi älskar varandra ถ้าอยากจะบอกว่าฉันรักคุณล่ะคะ พูดว่ายังไงคะ ฉันเริ่มจากฉันเลย jag แล้วก็ älskar คำแรกนะคะ älskar คุณที่เป็นผู้ได้รับความรักเนี่ยนะคะ เป็น dig jag älskar dig jag älskar dig ฉันรักคุณ ถ้าเรารักกันก็เป็น vi älskar varandra โอเคนะ ต่อไปเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ห้ามฟังนะคะ สำนวนสุดท้ายวลีสุดท้ายนี้เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ข้ามไปเลยนะลูกนะคะ สำนวนสุดท้ายใช้คำว่า älska med varandra ต่างกันแค่ไหนคะ ต่างกันตรงไหน älska varandra อ่ากับ älska med varandra ต่างกันแค่มีคำว่า med เฉยๆนะคะมะกรูดใส่ดาวไว้ว่าถ้าไม่จำเป็นอย่าใช้นะคะคำนี้เด็กต่ำกว่า สิบแปด ห้ามเลยนะลูก älska med varandra แปลว่า ร่วมรักนะคะ ร่วมรัก แปลไทยเป็นไทยออกใช่ไหมร่วมรัก แปลว่ามีเพศสัมพันธ์กันนะคะ ระวังให้ดีนะคะ vi älskar varandra เวลาไปเจอพ่อปู่แม่ย่านะคะ ไปเจอพ่อปู่แม่ย่า พ่อตาแม่ยายเนี่ยนะคะ ถ้าจะบอกพ่อปู่แม่ย่าให้ท่านสบายใจว่าเราสองคนรักกัน ต้องใช้ vi älskar varandra นะคะ ไม่ต้องไปบอกท่านว่า vi älskar med varandra ไม่ต้องไปบอกท่านนะคะ ท่านคาดเดาได้เอง โอเค ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วอย่าลืมมอบความรักให้กับตัวเอง ด้วยการหาความรู้นะคะ เรียนภาษาให้ได้ให้เร็วที่สุดเพื่อที่เราจะได้พึ่งตัวเองได้และเป็นที่พึ่งของคนอื่น ขอบคุณมากค่ะ ลืมบอกไปว่าถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะคะ ถ้าจะให้แน่อยากได้ความรู้แน่นๆเต็มๆ ติดต่อสมัครเรียนได้เลยนะคะ เรียนภาษาสวีเดนง่ายๆสไตล์มะกรูดนะคะ เรียนแล้วจะรู้ซึ้งถึงความคุ้ม โอเค ก่อนจากให้ฟังเพลงแล้วก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนบทนี้นะคะ บทเรียนสั้นๆ เจ็ดมิติของคำว่า เจ็ด เจ็ดมิติของคำว่ารักนะคะ โอเค Älskar แปลว่าอะไรคะ Älskling älskvärd älskare älskarinna älska varandra älska med varandra ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ